Audio Jungle.
สวัสดีครับผม จัดสวย <laughs> จัดเตรียมขอบคุณลูกค้ามากนะครับผมอันนี้จะเป็น KING ARMS นะครับเป็นปืนยาวอ่าเป็นไม้แท้นะครับเป็นระบบ ซี โอ ทู นะฮะเป็นระบบแก๊สได้สวยงามมากฮะเดี๋ยวจะลองให้ลูกค้าอนุญาตให้ลองนะครับปกติถ้าไม่ลองก็บอกได้นะครับเราเป็นของมาใหม่เราก็จัดส่งตามใหม่ๆเลยนะฮะก็แล้วแต่ลูกค้าน้องนี่ก็เวอร์ชันแถมลูกวีฮันและเป้าสิบแผ่นให้พิเศษไปเลยครับที่ผมลองทดสอบดูก่อนเนาะยังไม่เคยเป็นรุ่น เอ็ม วัน ฮะ เอ หนึ่ง อะไรประมาณนี้น่าจะเป็น เอ็ม วัน ตัวนี้มันเป็นสมัยสงครามเนาะ ก็สวยงามแต่ไม่หนักนะครับเบาดีผมว่าก็ท่าน่าน่าน่าเล่นนะ ครับไหนนะฮะเมื่อกี้ นี่ก็จะมี magazine ให้นะครับผมที่มาก่อนเนาะ เป็นปืนกระสุนเนี่ยมันจะปลอดภัยนะครับนาฬิกา นะครับเป็น magazine นี่ออกมานะครับเป็นเหล็ก นะครับผม โอเคนะครับนี่นะฮะ เราจะถอดมาเลยนะที่วันนั้นที่รีวิวไปแป๊บหนึ่ง นะครับแน่นเลยแน่นหนาเป็นไม้แท้โอ้โหหอมมาก นี่ก็ใส่มาเนาะ โอเคนะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวเติม ครับผมอันนี้ก็จะใส่แก๊สเลยนะฮะทดสอบกันเนาะก็โอเคนะฮะ แต่เราต้องต้องเร็วๆนะครับถ้าไว้นี่จะรั่วซึมได้นะฮะจะกลายเป็นเล่นได้น้อยนะครับผม เราต้องต้องไวนะฮะการใช้ใส่ ซี โอ ทู ไม่เหมือนกินแก๊สนะครับผม แต่ตรงร่องนี้ต้องให้มัน มันร่องมันได้เกลียวดีๆนะฮะ ให้ลงเยอะๆนะฮะ ต้องรีบๆหน่อยครับผมนี่ฮะ โอเคนะครับผม นะครับต้องไวครับ อึ๊บนะฮะ อึ๊บมาแน่นนี่โอเคนี่แถมให้ไปเลยครับปกติไม่มีนะ <laughs> ผมแถมให้แล้วกันเนี่ยโอ้โหนี่เราลองดูยิง เอาสักแม็กเลยเนาะไหนๆก็ไหนๆละ ผมจะทดสอบให้มันเต็มที่เลยนะว่ายิงได้เยอะไหมเปล่าอะไรประมาณนี้ นะครับผม ครับก็น่าเล่นนะ <laughs> สมัยสงครามโลก น่าสะสมนะฮะ ถ้ามี loader ก็ดีนะฮะ จะไวหน่อย ดีนะครับผม อ่าเดี๋ยวทดสอบเลยเนาะ เหมือนกันจัดจานเลยนะครับอ่าเดี๋ยวยิงเป้าไกลด้วยนะนี่ไปใกล้ๆนะครับอ่าตรงมานะฮะมันจะมีลูกตรงนี้เนาะ นี่ฮะขึ้นลำอ่า น่าจะล็อกได้ด้วยนะฮะตัวนี้ ล็อกได้นี่ฮะนี่ล็อกได้ข้างหน้า นี่โอเคนะฮะ โอ้โห อ้าว โอ้โห โอ้โหแรงมากนะครับผมสุดยอดนะ ต้องนั่นด้วยนะครับขึ้นลำด้วยมีการระบายแก๊สนะครับผม โอ้โห มีโบ๊ทด้วยนะฮะตัวนี้ดูดูโบ๊ทด้วยนะฮะสไลด์ได้ครับผม ดูใกล้นะฮะ นะครับผมจริงมากนะเนี่ย น่าเล่นนะเนี่ย อ่าลูกหมดแล้วครับ <laughs> โอเคนะครับผมนี่ก็ปล่อยแก๊สทิ้งให้เนาะ อ่า ผมว่าเจ๋งนะเนี่ย <laughs> หมดแม็ก โอเคนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับสนใจรุ่นไหนก็เราจะทดสอบให้หรือว่าจะเอาไปไม่ทดสอบก็ได้นะครับใหม่ๆไปแกะกล่องก็ได้ก็สนใจทักมาเราจดส่งให้ทันทีครับหายห่วงนะครับผมขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับจัดส่งให้ครับ